อ่ะสวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game นะครับลีกล่าเจ้า compy ก็ใกล้จะจบแล้วนะครับ พี่ก็อยู่อันดับ เก้าสิบแปด ของโล่เพชร สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด คะแนนนะครับ โอเค ห่างอันดับหนึ่งไม่มากนะ แต่เวลานี้น่าจะอยู่รอดอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปตีสักสองรอบเพื่อความปลอดภัยแล้วกัน โอเค แล้วก็ครึ่งบกครึ่งน้ำก็ดิปโปก่อนเลยเนาะ เอาจริงเอาจังเลย ห้ามแพ้ เพราะแพ้นี่เปลือง เปลืองการ์ดมอดมาก ตัวที่สองเอา อี โอ แลมเบียแล้วกัน ตัวสุดท้ายก็สไปโนทาซูคัสนะ แล้วก็เอาลดพลังโจมตีก่อน โอเค แล้วก็นี่ อ่ะ มา คิดว่าไม่น่าจะแพ้นะ เพราะว่าตัวที่เอาลงนี่ก็ค่อนข้างจะเก่งนะ เป็นลีกที่ค่อนข้างเปลืองทรัพยากรมากอะช่วงหลังนี่พี่ใช้เงินเขียวในการซื้อเลยนะ สิบเงินเขียวต่อหนึ่งการ์ดมอดเอง โอเค เราชนะทางอยู่นะ ลดพลังโจมตีเขาไปก่อน แล้วก็เพิ่มเลือดทั้งกลุ่มเรา โอเคของเขา ซัฟเฟิลนะ สับมั่วเลย โอเค เขาลดพลังโจมตีเรา เราลดพลังชีวิตทั้งกลุ่มเขา โอเค แล้วก็เพิ่มเลือดทั้งกลุ่มเรา อ่ะ พร้อมสู้แล้ว เราก็ขอชาร์จก่อน ของเขาสองแต้ม แล้ว เปลี่ยนตัวนะ แล้วตีไหม ไม่ตี งั้นเราก็โจมตีเลยเนาะ สามแต้มได้อยู่ไป เพราะตัวที่สองแพ้ทางเราอยู่ โอเค ไปนอนก่อนตัวแรก ตัวที่สองนะครับ Irritator Gen สอง นะ มี มันลดพลังโจมตีเรา แล้ว สองแต้มนี้ตีเปล่า เอาเป็นสามนะ สามแล้ว ตี ไม่ตี งั้นเราก็ขอเปลี่ยนตัวโยลัมเบียมาแล้วก็ขอชาร์จเลย ไป ของเขาป้องกันสอง เอาไปชาร์จหนึ่งกลายเป็นสี่ อ่ะ คราวนี้น่าจะตีแล้วอะ ตีมาเลยมา เพราะเราเอาลงมาล่ออยู่แล้วนะ อ้าว ไม่ตีเหรอ โอเค งั้นเราก็ชาร์จสี่โจมตีสองไป ไม่เข้าไม่เป็นไร ขอแต้มเต็มแปดไว้ก่อน ตอนนี้เข้าหกแล้ว มาได้แล้วหกแต้ม โอเคครับเขาโจมตีเราหกนะ เราก็นอนไม่มีปัญหาครับ ดิปโปซูคัส ลงไป เขาลดพลังโจมตีเรา เราก็จัดเลย เผลอๆไม่ถึงเจ้าสไปโนทาซูคัสนะ แล้วก็ป้องกัน ชาร์จไป สองแต้ม ไปนอนอย่างนี้สไปโนทาซูคัสไม่ได้ลงแน่นอน สไปโนเจนสองของเขานะครับ มีสี่แต้ม แล้ว มา ตีมาสี่นะครับ เข้าเราหนึ่ง โอเค สบายสบาย เดี๋ยวเราก็หวดเลย เจ็ดแต้ม ไป ไม่ต้องเปลี่ยนตัวให้เสียเวลา ไป กัด ฟับ แล้วก็หมุน เนื้อหลุดสิเจ้า สไปโนเจนสอง โอเคครับ ชนะไปนะครับ ในการตีลีก compy สำหรับคลิปนี้ก็รอบแรกเนาะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คะแนนนะครับ อันดับ แปดสิบเจ็ด โล่เพชร รับของรางวัลได้ ได้ ดี เอ็น เอ บวกมา ห้าร้อย นะ ถือว่าดี โอเค ไปต่อรอบสอง ดิปโปตัวเดิม แล้วก็ อีโอแลมเบีย เหมือนเดิม แล้วก็สไปโนทาซูคัสเหมือนเดิม เอาสองรอบแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ นี่ อืม นี่ โอเค ไป เราต้องลดพลังเขาก่อนเลยนะ จะเจอ โอ้ กินเนื้อสามตัวเลยนะครับ โอเค มา เราก็ลดพลังชีวิตเขาก่อน แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีพวกเรา โอเค ของเขา การ์ดกระจกนะ โอเค เขาเอาของเราไปใช้ โอเค แล้วก็โจมตีก่อนเลยไป หนึ่งแต้ม ไปนอนก่อน อิเลเตเตอร์ เจนสอง ใช่ไหม โอเค รอบนี้ชิลเลย สไปโน เจนสอง เขาลดพลังโจม เออ ชีวิตเรานะ มีสองแต้ม ถ้าตีมาก็แจ่ม แต่จะตีหรือเปล่า ตีไหม ตีหรือเปล่า ไม่ตีเลยนะ งั้นเราก็โจมตีไปไม่เข้าเลยอ่ะ โอเค ของเขาสองแต้ม มา ตีไปเลย สองแต้มนี้ ก็ไม่ตีอีก เราใส่เลยไป สามแต้ม สามแต้มไปนอนซะ เรียบร้อย ตัวสุดท้ายแล้ว มี ห้าแต้มเลย มา กัดมาเลย พร้อมอยู่แล้ว เราเหลือตั้งสองตัวนะ ถ้าตัวนี้ตุย กัดมาสี่นะครับ โอเค เรานอนไป อีโอลัมเบียลงสนามมา ก็ ลดพลังชีวิตเขาก่อน แล้วก็ใส่เลยเนาะ ไป สี่แต้ม ไม่ได้ใช้เจ้าสไปโนทาซูคัสเลยอะ่ะ ไปนอนซะ เรียบร้อยครับ ชนะไปสองรอบติดนะครับ ได้สะสมแต้มเพิ่มอีกนิดนึง เว้นระยะให้ปลอดภัยอีกหน่อย สองพันห้าร้อยแปดสิบหก คะแนนนะ อันดับก็ แปดสิบหก โล่เพชรเหมือนกัน รับของรางวัลได้ ได้อะไร ได้ อ่า ดี เอ็น เอ ม่วงมาอีก สองร้อย โอเค เดี๋ยวเรารับภารกิจรายวัน โอเค ก็ดูแล้วน่าจะอยู่รอดปลอดภัยสำหรับหลีกล่าเจ้า compy นะ น่าจะอยู่ปลอดภัยในระดับโล่เพชรเนาะ โอเค เป็นลีกค่อนข้างจะเปลืองแหละ แต่เดี๋ยวพี่จะไม่ประมาทนะ จะเข้ามาดูเรื่อยๆนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันตอนใกล้ๆจะจบลีกแล้วกันนะครับ อ่า เราก็กลับมาอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็เหลือเวลาประมาณนาทีครึ่งนะ พี่คิดว่าพี่ได้เจ้า compy มาครอบครองแบบปลดล็อกได้แน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอันดับร้อย โอ้โห ห่างประมาณร้อยแต้มเองนะ ไป อันดับหนึ่งดูสิ ห้าพัน กว่าแต้ม เอาคันเข้าไป โอ้โห ตีกัน ตีกันไปได้ยังไงนะ ใช้การ์ดมอดกันหลากหลาย มากมายแน่นอน โอเค ดูของรางวัลกันดีกว่า อย่างแรกเลย ก็จะเป็นแบบสุ่มนะ ก็อยากจะได้เงินเขียวแหละ ทุกอันเลย อยากจะได้เงินเขียว แต่ถ้าไม่ได้ก็ขอ ดี เอ็น เอ ม่วงแล้วกันเนาะ แล้วก็ได้เจ้า compy มานะครับ เป็นตัว legend ระดับหนึ่งนะ โอเค พี่ก็ยังไม่เคยปลดล็อกแหละ แต่ก็มีตัวพอสมควรนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆคนที่ได้ด้วยนะครับ ใครได้นี่ภาคภูมิใจตัวเองไว้ได้เลยนะครับ เพราะว่าใช้ทรัพยากรเปลืองมาก พี่นี่แทบเอาตัวแทบไม่รอดเลยนะ แล้วก็น้องๆใครที่ไม่ได้นี่ก็ไม่ต้องเสียใจนะ พี่ว่าลีกนี้ยากจริง เปลืองทรัพยากรจริง ตอนแรกพี่ก็ใช้เหรียญในการซื้อนะ แต่เหรียญหมดแล้วก็ตอนหลังก็มาใช้เงินเขียวในการซื้อนะ เกือบหมดเหมือนกัน โอเค ใกล้หมดเวลาเต็มที่แล้ว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาครับได้แล้วเจ้า compy ขอเงินเขียวหน่อย โอ้โห ดินเอโมนะก็ยังดี อ่ะ อันสุดท้ายได้อาหารนะ แล้วก็การ์ดเจ้า compy มานะครับ ได้มาอีกหนึ่งใบเนาะ แล้วก็แต้ม เจ ดับเบิลยู พันสาม โอเค แล้วก็ปลดล็อกแล้วนะครับ เจ้า compy นะ ปลดล็อกแล้วไม่รู้ว่าระดับเกมระบบเกมมันจะรวนหรือเปล่าเนาะ โอเค ได้มาแล้วนะครับ เจ้า compy โอ้โห อย่างนี้ต่อไปสู้ลีกนี่ใช้เจ้า compy ลงรัวๆได้เลยนะ โอเค ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นลีกที่ความยากนี่ยากมากนะครับ เพราะว่าใช้ทรัพยากรเติมซื้อการ์ด mod ไปพอสมควรนะ โอเค แต่พี่ก็เอาตัวรอดมาได้นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ละกันนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ